สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้นะครับเข้ามาในสวนปาล์มนะครับ หลังจากปลูกไปได้ 2 เดือนกว่านะครับ ก็อยู่ประมาณสักหลังจากการปลูกนะครับผมปลูกตั้งแต่เมษา นี่ก็มิถุนาก็ประมาณ 80 วันแล้วนะครับปาล์มแปลงนี้เราใช้ปาล์มใหญ่นะครับในการปลูกนะครับ ก็ปลูกเสร็จนะครับ ก็ติดแล้งยาวนานเลยนะครับ ช่วงนั้น อันนี้ก็ช่วงนี้เริ่มมีฝนนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ รอบที่2นะครับ รอบแรกหยอดนะครับ ในตัวของ 2100 นะครับ ช่วงก่อนมันมีความชื้นอยู่นิดนึงนะครับ มีฝนลงมาช่วงนั้น แล้วก็หยอด 2100 ไปต้นละนิดนะครับ วันนี้ก็เริ่มที่จะมีอากาศความชื้นอีกแล้วนะครับ ก็มาใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ครับทางปาล์มนะครับมันขึ้นตรงนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงปาล์มใหญ่นะครับ เราเลี้ยงแน่นนะครับ เลี้ยงแน่นเอาไว้แล้วปาล์มมันก็จะทางจะชันขึ้นครับลักษณะชันขึ้นวันนี้เราจะมาเติมนะครับ ใน ทางไม้ทางตัวนี้นะครับ มันมีน้ำหนัก นะครับ แล้วให้มันห้อย มีน้ำหนักแล้วจะให้ห้อยลงมานะครับ ก็จะใส่ใน2ตัวนะครับ ก็คือ 4600 ซึ่งเป็นแม่ปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วก็เติมด้วย 1845 นะครับ อัตราผมใช้อยู่ที่2 ต่อ 1นะครับ 18 45 นะครับ 2 ส่วน แล้วก็ 4600 1 ส่วน ก็เดี๋ยวก็จะผสมแล้วก็หว่านนะครับ ต้นหนึ่งก็ นี่ครับดอกเล็กก็อยู่ประมาณ3 กรัม ประมาณ1กำมือนะครับ ต่อ1ต้น ก็จะใส่เพื่อให้ทางตัวนี้มันมีน้ำหนักแล้วก็ห้อยลงมา เพราะว่าปาล์มมันตั้งตรงขึ้น ตั้งตรงอย่างนี้มีข้อเสียคือเวลามีลม นะครับ มีลมโคนมันก็จะโยกได้ง่าย นะครับ หลังจากปลูกไปนะครับ ใบข้างล่าง มันก็จะเริ่มเปื่อยแล้วเพราะปาล์มมันอยู่แน่นและมันสูง ปาล์มประมาณอายุ1 ปี นะครับ ที่ผมเอามาปลูกประมาณ1 ปี1 ปี 1 ปีกว่านะครับ1 ปี 2 เดือนโดยประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับก็ เริ่มที่จะ ตั้ง นะครับ ตั้งแล้วก็ใบก็จะแตก เริ่มดีแล้วนะครับเดี๋ยวก็ มันก็เริ่มเข้าหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวก็จะหยอดปุ๋ย ให้มันถี่นิดนึงนะครับก็ประมาณนั้น30-40 วันครั้ง นะครับมันตั้ง ต้นสูงนะครับ เพราะว่า ตอนที่เลี้ยงนะครับ เราก็จะเอาปุ๋ยมาช่วยนะครับ ใช้ปุ๋ยช่วยเพื่อให้กิ่งมันห้อยลงมา เพื่อให้เป็น ช่วย ไม่ให้มัน โดนลมเยอะนะครับ ถ้าสูงขึ้นต้านลมก็มีโอกาสที่จะล้ม ตอนนี้ปาล์มเราไม่ได้ให้ปุ๋ยมานะครับ ก็เราปลูก2 เดือน 2 เดือนกว่าให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งเพราะว่าในหลุมเรามันมีอาหารอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครดูที่ผมทำคลิปเนี่ย ในหลุมตัวที่ผมขุดเนี่ย ก็จะมีขี้แพะนะครับ มีแกลบมีปุ๋ย พวกนี้มีอยู่แล้ว ที่เห็นเขียวๆนี่คือ ต้นข้าว จากฟางนะครับ ที่เรามาคุมโคนช่วงหน้าแล้งแล้วก็จากข้าวที่ในแกลบ นะครับ แกลบที่เราหมักนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยต้นข้าวแล้วเนี่ยครับ มันจะเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่นะครับ เนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่อเวลาฝนตกนะครับ แต่ว่าโคนเรายกให้สูงอยู่เห็นไหมครับ พอเราโคนยกสูงเนี่ยมันเป็นหลุมน้ำก็ขัง ช่วงหน้าแล้งไม่เป็นไรเลยนะครับเนี่ย ช่วงหน้าฝนก็ดีนะครับ มันก็จะมีน้ำแต่ว่ามันเป็นดินที่ระบายได้เร็วอย่างนี้ มันก็จะไม่ขัง มันไม่ใช่ดินเหนียว เป็นดินลูกรังอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ครับเดี๋ยวก็หว่านนะครับ ไม่ได้ขุดขวาง ถ้าขวางมันก็ดี แต่ว่าบนดินมันมีความชื้นมันมีอะไรอยู่ก็หว่านดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวมีคนงานครับ อันนี้ก็มาใส่นะครับ แรงนี้ก่อนนะครับ ตอนเช้า สามกระสอบน่าจะพอนะครับ 20 ไร่นะครับ ต้นละไม่เยอะนะครับ กินน้อยๆนะครับ ปุ๋ยมันแพง ปาล์มยังไม่ได้ตัดนะครับ อย่ากินเยอะนะครับ กินน้อยๆบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็สัก 30 วันเดี๋ยวค่อยมาให้อีก หรือสัก 40 วันนะครับผม โอเคนะครับ ติดตามยูทูบปาล์มแม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับ สวัสดีครับ